ให้ผมเดินเข้านี่ไหม
เข้าทางนี้ดีกว่างั้นไม่เห็นหน้าไงทางหลังครับ
แต่ว่าเมื่อกี้เคลียร์ซีนมานี้อยู่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับครู
นั่นแหละครูนั่งนั่นแหละ
ไม่เป็นไร ผมเดินเข้ามานี่แล้วบอกสวัสดีครับคุณครูครับด้านนี้นะโอเค
เดินผ่านมาก่อนก็ได้หันซ้ายหันขวามันได้ผมพร้อมนะ เทคสองครูนั่งทำมาเรื่อยๆนะครับ5 4 3
ครับที่นี่คือบ้านสุมาลีนะครับศูนย์การเรียนรู้ทางนี้เจ้าของบ้านครับคุณครูสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ที่นี่บ้านสุมาลีนะฮะแต่ว่าเจ้าของชื่อ
ครับผม สุรชัยศักดิ์
<laughs> บ้านสุทำไมเป็นชื่อบ้านสุมาลีครับ
อ๋อบ้านสุมาลีก็คือตรงนี้คือเป็นบ้านของภรรยา
อ๋อครับ
ผมเป็นอสมคืออาศัยเมียอยู่ตรงนี้
<laughs> ครับ ไอ้ที่เนี่ยคือเขาจะ แปลกตาเลยคือบ้านของครูเนี่ยคือต้นไม้ก็เยอะ แล้วก็มีอะไรที่ พวกเกี่ยวกับ วัสดุที่เอามาทำ
อ๋อ ก็อย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวชม ว่าส่วนต่างๆของบ้านสุมาลีของเราดีกว่าว่าเราทำอะไรกันบ้าง
ครับ
ครับอย่างช่วงเช้าตรงนี้นะครับผมมาเนี่ยครับก็เนี่ยนั่งประดิษฐ์อะไรของเล่นไปเนี่ยนะครับก็จะนะเอาของที่อยู่ในธรรมชาติอะไรก็ประดิษฐ์ตกแต่งเพื่อที่จะ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ผมก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ
ครับ คุณครูคณิตศาสตร์
กรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับ
ทักษะ
ส่วนใหญ่แล้วก็คือเราจะมีประสบการณ์ชีวิตของเราก็คือทักษะชีวิตว่าเราเนี่ยช่วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆเราก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมา
ครับ ครับ
ใช้ตรงนี้ได้ข้าราชการครูเขาก็จะพาไปดูงานที่ต่างๆจากเหนือยันใต้เงี้ย
อ๋อ
เราก็ไปเก็บประสบการณ์อะไรต่างๆมาเพื่อที่จะ เรียนรู้พอเราเกษียณมาก็เราก็เอาเวลาตรงนั้นเอาความรู้เอาประสบการณ์ที่เราพอมีเราก็จะมาเปิด ทีแรกก็เปิดเล็กๆมีใครที่อยากจะสนใจแนะนำให้เขาได้เรียนรู้
ครับ เริ่มจากทำไอ้พวกไอ้กะลามะพร้าวอะไรที่แบบว่าเหลือใช้อะพูดง่าย
อ๋อก็ทุกอย่างนะครับตอนนี้นะเราเอามาใช้ได้หมดนะครับที่เราวัสดุในธรรมชาติแล้วก็วัสดุเราใช้ประกอบกับเอาภูมิปัญญาของชุมชนต่างๆเนี่ยก็โชคดีนะครับที่เราเป็นข้าราชการแล้วก็พาไปดูงานแล้ว เราก็สนใจพวกนี้ด้วยเราก็ไปศึกษาดูงานแล้วก็ไปถามไปอะไรต่ออะไรมาแล้วก็เก็บเอามาใช้
ครับไอ้บันไซมะพร้าวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คุณครูเริ่มจากอะไรอ่ะแล้ว
อ๋อก็คือเริ่มจากไปดูเปิดคลิปไปเห็นบอนไซมะพร้าวของอินโดนีเซีย
ไปดูในคลิปด้วย
ก็ไปดูศึกษาดูก็สนใจก็เลยพอดี ที่บ้านก็มีมะพร้าวที่ก็ทิ้งขว้างอยู่งอกๆทิ้งไม่ได้มีประโยชน์เราก็ลองมาทำดู
มะพร้าวที่ทิ้งอยู่เนี่ยนะเอามาทำได้เลยเหรอฮะ
นะ ลูกเล็กลูกน้อยที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะก็เอามาเนี่ยนะครับ ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรียนรู้มาก็เนี่ยตอนนี้ก็2 ปีกว่าแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะ เกือบสำเร็จแล้ว เสน่ห์มันก็คือดูนะมันแปลกตาเหมือน
มะพร้าวอ่ะ
เขาเล่นมะพร้าวบอนไซหลายๆอย่างนะฮะมันก็คือ เราย่อส่วนของมันอะ
อือฮึ
จากมะพร้าวต้นใหญ่ๆเราย่อให้มันเล็กๆเนี่ยมันมีเสน่ห์
ต้นไม้พวกนี้คุณครูฮะ คุณครูไม่ได้ซื้อมาใช่ไหม
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็จะ ที่มีอยู่แล้วมั่งก็ไปหามาบ้างแล้วเราก็เอานำมาขยายพันธุ์แล้วก็กระทงกระถางเราทำยังไงจะประดิษฐ์เอาของที่ธรรมชาติมา
ขยายอันนี้ เอางี้ดีกว่า ไอ้เนี่ยไอ้พวกต้นกระบองเพชรไม่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นใครก็เอามาเลี้ยงได้แต่ไอ้พวกนี้คือคุณครูได้หมดเลย
ฮะ ก็เอาของที่เหลือใช้เราก็จะไปจีบเจ้าภาพว่ากะลาอย่าทิ้งนะเดี๋ยวผมขอ
อืม
โดยมากก็จะได้มาจากพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาที่เนี่ยผมจะสอนให้เขาได้เรียนรู้ทักษะชีวิต
เฮ้ย ครับ
แต่ว่าเขาต้องไปเรียนรู้เขาต้องมาเรียนรู้กับผมเอาอะไรมาทำอะไรตรงไหนมาทำ นะครับเขาก็จะได้หลายๆอัน
เดี๋ยวไปดูอีกวัตถุ อีกผลิตผลหนึ่งที่คุณครู สร้างมาจาก ที่มันเรียกว่าแรงบันดาลใจมั้งครูฮะเมื่อก่อนคุณครูบอกว่าครูใส่แว่นตา
อ๋อเมื่อก่อน ตอนทำงานก็ใช้สายตาก็ใส่แว่นตลอดทิ้งไม่ได้เลยแต่ตอนนี้แว่นผมไม่รู้อยู่ไหนแล้วผมหาไม่เจอแล้ว
ครับ มองไม่เห็นเลยหรือว่าอะไรฮะ
เพราะไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้ครับหมายความว่าสายตาเราคืนนะกลับคืนอย่างอันแรกเลยนะครับก็คือนวดฝ่าเท้าอุปกรณ์นะครับนวดฝ่าเท้าเนี่ยผมจะพัฒนาหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับ นวดทีละจุดก็คือใช้กะลาถ้านวดทุกจุดก็คือเนี่ยนะครับเม็ด อะไรต่ออะไรทั้งหลายลูกกงลูกแก้วเนี่ยนะครับคนโบราณอายุยืนแข็งแรงไม่ค่อยป่วย เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วเขาเดินเหยียบย่ำดินย่ำหินย่ำอะไรต่ออะไรอ่ะนั่นก็คือการนวดฝ่าเท้าของเขานั่นเองส่วนพัฒนาก็คือเนี่ยนะครับม้ายืนมหัศจรรย์ตัวนี้นะครับก็คือมันจะยืนยืดเส้นผมก็พัฒนาให้เป็นนวดฝ่าเท้าด้วย
ยืนบนเนี้ยอย่างเงี้ยนะฮะ
ยืนให้ตรงนะครับมันจะยืดเส้นเรา มันจะมีเส้นสายตาด้วย
โอ้ยคุณพระ
นะครับแล้วมันจะมีการฝึกสายตาถ้าคนเป็นโรคสายตาเนี่ยนะครับเรียนรู้ไม่ได้ยากเลยครับยืนตรงนี้แล้วมองตรงไปนะครับชี้นิ้วไปข้างหน้ามองไปนิ้ว
คือไปเห็นที่ไหน ครับ
มองไปมองมาทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับ
ต้องมองทำไมต้องทำอย่างนั้น
ก็คือจุดที่เรา ต้องเพ่งสายตาก็คือจะปรับโฟกัสตาเรานั่นเอง นะฮะเนี่ย ด้านไป ก็คือไม่ให้เราแวกนะก็คือคล้ายๆว่าฝึกสายตา
มีสมาธิ
ตัวนี้คืออุปกรณ์การนวดนะครับใครที่ปวดไหล่ปวดหลังปวดอะไรนะครับไม่ต้องไปให้ใครแบบนี่เนี่ยตรงนี้เป็นจุดนี่เอากดทางหลังนี่แล้วดึงลง
ใช่เหรอเนี่ย ไม่ใช่ที่ของช้างเหรอ ดึง
ค่อยๆดึงตรงนี้ หาจุดก่อนถ้าตรงไหนมันเมื่อยจริงๆมันก็จะเนี่ยกดลงมาก็คือคนที่ปวดสะบัก
คือถ้าปกติผมก็จะอย่างนี้กดอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า
นั่นแหละตัวนี้ไง
ซึ่ง
จุดนะจุดข้างหลังตรงนี้นะครับจุดทับตรงนี้ให้ไล่มาที่ไหล่
เอางี้ฮะ กดตรงไหนก็ได้นะฮะไม่มันไม่มีส่งผลเสียแล้วฮะ
ไม่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับได้ทั่วร่างกายเลยนะครับหรือว่าจะหน้าท้องก็ได้เนี่ยฮะ กดลงไป
ไม้แค่นี้นะฮะ
ที่ขาได้หมดนะแล้วก็เนี่ยปวดหัวปวดอะไรก็ใส่เนี่ย ไม่ต้องให้ใครมาบีบเลยเนี่ยเรา
อันนี้อะไรเรียกภูมิปัญญา <laughs> ของจริง อันนี้
อันนี้ก็ง่ายนะเนี่ยตัวนี้คือ
พยายามหันหน้ามาหาผมทั้งคู่เลย
ตัวนี้คือเนี่ยนะจุดตรงนี้นะเนี่ยนะเราปวดเมื่อยหน่อยก็กดลงไปจุดแล้วบีบ เอาปลายมันกดลงไปเอาตรงปลายมันกดลงไป
อ๋อ
เนี่ยบีบส่วนนะครับ
ครูครับผม
จ้า
ในฐานะเป็นอาจารย์เป็นคุณครูมาก่อนเนี่ยอยากจะให้แนะนำครับคุณครูครับว่า ถ้าตอนนี้ทุกวันนี้ บางคนเนี่ยเริ่มเกษียณละ เพิ่งเกษียณแล้วโอ้โหไม่รู้ทำอะไรกับชีวิตเลยก็อีกแบบนึงคือ ไม่ได้อายุเกษียณเลยแต่ว่าพอโรค โควิดอะไรก็แล้วแต่ส่งให้ตัวเองต้องอาจจะต้องแบบออกจากงานโดยที่แบบไม่ได้อยากเกษียณเพราะมาอยู่บ้านบางทีมันไม่รู้ทำอะไร
ทำนิดนึงนะครับก็คือ
ครับ
หลักสูตรของไทยเราเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ได้เน้นทักษะชีวิต
ครับ ครับ
ผมอยากจะให้ โรงเรียนหรืออะไรเนี่ยนะครับเน้นทักษะชีวิตให้เด็กเนี่ยได้เรียนทักษะชีวิตอย่างเด็กเดี๋ยวนี้นะครับหุงข้าวอะไรต่ออะไรไม่ค่อยเป็นทำกับข้าวอะไรต่ออะไรยังไม่ค่อยได้เนี่ยอยากจะให้เด็กเนี่ยก็ได้เรียนรู้ทักษะชีวิต
ครับ มีทักษะมีการใช้
แล้วถ้าคนมีทักษะชีวิตเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้
มีเรื่องนึงคือเราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้คนเขาอยากเรียนรู้ เพราะบางคนอาจจะยังถึงวัยที่แบบวันนี้เล่นอยู่กับโทรศัพท์อะไรไม่ได้สนใจอะไร
ใช่
อะไรที่ควรที่เขาต้องเรียนเขาคิดว่าควรจะต้องเรียนรู้พวกนี้
อ๋ออย่างครูเนี่ยนะครับโควิดมาเนี่ยโหเป็นโอกาสเลยเนาะ
ว่างแล้ว
เพราะว่าทั้งต้นไม้ทั้งอุปกรณ์ประดิษฐ์เนี่ยมีคนที่ก็อยากได้กันนะครับแล้วช่วงนี้นะครับไม่รู้จะทำอะไรกันก็ปลูกต้นไม้ตอนนี้มาแรงมากเลยทั้งอุปกรณ์ต้นไม้อะไรอะไรต่างๆ
ครับ ถ้าแบบไอ้ที่ศูนย์เรียนรู้อย่างเงี้ยคือของคุณครูเนี่ยก็คือให้ความรู้ถูกไหมฮะ
มันอยู่ที่ความสนใจของเราว่าเราอยากจะเรียนรู้อะไร
ครับ
นะครับให้เรียนรู้ตรงนั้นมันสอบถามเรียนรู้ตัวนี้นะครับออนไลน์อย่างโคเนี่ยตรงไหนคนที่เขาอยากเรียนรู้อะไรกูก็ต้องไปค้นหาจาก
อืม
Google ก่อนแล้วก็มาทดลองทำก่อนว่า
ครับ
ทำยังไงอะไรยังไง นะครับแล้วเราก็จะ ได้ให้คนอื่นเขาได้เรียนรู้นะครับโทรศัพท์ไม่ใช่ว่าเล่นแต่เกมดูตาอะไรอะไร
<laughs> มันมีประโยชน์มากกว่านั้น
อันนี้ ไม่เป็นเลยนะครูพวกเกมพวกอะไรเนี่ยครูไม่นั่นละครูเวลาโพสไปเนี่ยครูจะเปิดพวกชื่อต้นไม้วิธีการทำนี่ไอ้ต้นไม้พวกนี้ปลูกไว้เยอะๆเนี่ยต้นนี้ชื่ออะไรอะไรคนเขามาถามอย่างคุณเป็นร้อยๆ200-300
อ่า
ชนิดเนี่ยเวลาเขาถามเราต้องตอบเขาได้ว่าต้นอะไร
คือ ไม่
แล้วอย่าอายว่าเราไม่มีความรู้ถามคนที่รู้น่ะ
ครับ
บางอย่างใครมาเขารู้แล้วผมก็จะถามตลอดนะว่านี่ยังไงยังไง
ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน
เวลาเราไปเรียนรู้เนี่ย
ครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของครูครับมีอะไรอีกไหมคุณครูฮะ
ครับตอนนี้คือศูนย์การเรียนรู้ก็ตอนนี้มีเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปครูก็ยังไม่ได้ทำแค่เรียนรู้แต่ตอนนี้คงจะ
ครับ ครับ
จะทำที่ให้กับบริการให้กับคนที่อยากได้บ้างแล้วเดี๋ยวจะเปิดร้านเป็นร้านพึ่งตนเอง
คือ อ๋อ
อยากได้แล้วก็ไปหยิบเอาก็
ครับ
จ่ายตังค์เอาเอง
อืมครับเหมือนระบบออโต้
นะครับ โดยผมนะครับผมไม่ยุ่งนะครับ
<laughs> ครับ
หรือจะเอาไปโดยไม่บริจาคก็ผมก็ไม่อะไรเพราะว่าต้องการพึ่งตนเองให้เขาดูแลตนเองว่าอยากได้ต้นไหนก็จะติดราคาไว้ให้บอกชื่อต้นไม้ไว้ให้เพราะบางคนก็อยากเรียนรู้อยู่
ครับ ครับก็อีกตัวอย่างนะครับในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการใช้ชีวิตก็คือว่าความสุขในการที่อยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครูมากครับคุณครูครับ
ครับผม ก็มาเที่ยวอีกเนาะ
ได้ครับ ยังไงเดี๋ยวขอเดินชมบรรยากาศของต้นไม้แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ของครูกันต่อนะครับ
สงสัยก็ถามได้นะครับเพราะว่าแนะนำให้ได้ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยเรารู้ชื่อหมด